สวัสดีค่ะโฟนโฟนพาชมต้นไม้ค่ะ วันนี้พามาชมต้นเฟื่องฟ้านะคะ ต้นเฟื่องฟ้าที่มีดอกสวยงามค่ะ หลากหลายสีนะคะ เวลาที่ปลูกแล้วอยู่ใกล้ๆกันนะคะ ดอกของเขาสีของเขานะคะ จะสลับกัน ในระหว่างต้นในระหว่างช่วงต้นนะคะ เกิดความสวยงาม มากๆเลยค่ะ มีทั้งดอกสีชมพูเข้ม สีชมพูอ่อนปนขาวนะคะ นี่นะคะ ค่ะเฟื่องฟ้าก็นิยมปลูกทั่วๆไปนะคะ ตามบ้านตามถนนนะคะ เกาะกลางถนนนะคะ ตามหน้าบ้าน ปลูกไว้ในสถานที่ราชการสถานที่ต่างๆนะคะ ซึ่งมีความสวยงามมากๆเลยค่ะ นี่สีโอรสนะคะ อันนี้ก็เป็นสีเหลืองแบบ เหลืองแบบอ่อนๆมากๆเลยค่ะ แล้วก็มีสีโอรสค่ะ สีโอรสนะคะ สวยงามค่ะ นี่ค่ะ ก็จะปลูกเรียงรายกันไปนะคะ เป็นแถวๆนะคะ พอดอกออกมาก็เกิดความสวยงามมากๆเลยค่ะสำหรับเฟื่องฟ้านะคะ นี่นะคะ ดอกก็จะสลับกันเห็นไหมคะ สวยมากเลยค่ะ สีชมพู สีโอรสนะคะ นี่ก็เป็นชมพูนะคะ ชมพูอ่อนปนขาวค่ะ ก็มีความแตกต่างกันนะคะ ดอกแต่ละสีเมื่อมาอยู่รวมกันนะคะ หลากหลายสีมากสวยที่สุดเลยค่ะ เฟื่องฟ้าเป็นดอกไม้ที่มีดอกดกมากๆเลยนะคะ ดกก็พอๆกันกับใบเลยค่ะ ถ้าเราไม่อยากให้ต้นสูงขึ้นไปนะคะ เราก็ตัดกิ่ง หมั่นตัดกิ่งอยู่เรื่อยๆนะคะ เขาก็จะต้นเตี้ยๆเป็นพุ่มนะคะ พุ่มเตี้ยๆนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ต้องการต้นเตี้ยๆเราก็ปล่อยให้เขาสูงนะคะ ดอกไม้ที่อยู่ในความสูงนะคะ แล้วก็มีสีสันหลากหลายสีเช่นเฟื่องฟ้าแบบนี้นะคะ ดอกเขาสลับกันไปมาสวยมากๆเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าเราไม่ตัดนะคะ เราปล่อยให้เขาขึ้น ตามธรรมชาตินะคะ ปลูกแล้วก็สลับต้นกันไปแต่ละสีนะคะ ให้เขาเกิดตามธรรมชาตินะคะ ก็จะมีความสวยงามไปอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ถ่ายไกลๆให้ชมนะคะ เรียงรายเลยค่ะ ก็สวยงามค่ะ สีชมพูเข้มนะคะ มีความโดดเด่นค่ะ ก็แล้วแต่คนชอบนะคะ ถ้าปล่อยตามธรรมชาติก็จะต้นสูงนะคะ กิ่งก้านสาขาก็แตกออกไปมากมาย แล้วก็ดอกก็จะแผ่ไปตามกิ่งก้านสาขาที่แผ่ออกไปนะคะ แต่ถ้าชอบแบบพุ่มเตี้ยๆนะคะ เราก็สามารถตัดกิ่งนะคะ ตัดกิ่งเข้าไว้นะคะ แล้วพุ่มก็จะ โตมาเท่าที่เราตัดนะคะ ก็จะแตกกิ่ง ในลักษณะเตี้ยๆ ดอกก็จะเป็นพุ่มๆ ก็สวยงามคนละแบบค่ะ แต่อย่างไรก็ดีนะคะ ดอกไม้ไทยนะคะ ขึ้นอยู่ไม่ว่าจะขึ้นอยู่ตามเราปลูกขึ้นมานะคะ ตามบ้านหรือว่า ปลูกแล้วอยู่ในป่านะคะ แต่ถ้ามีดอกไม้นะคะ ถือเป็นความงดงามที่เกิดขึ้น น่าทึ่งนะคะ ในความงดงามของสีสัน ในดอกไม้แต่ละชนิดของ ไทยเรานะคะ ดอกเฟื่องฟ้าก็เป็นชื่อที่มี เป็นมงคลเช่นกันนะคะ แม้กระทั่งกิ่งที่มีอยู่เพียงแค่2ดอกนะคะ ก็เกิดความสวยงามเช่นกันนะคะ เป็นพุ่มๆก็ยิ่งสวยค่ะ ที่ฝนถ่ายนี่นะคะ พุ่มนี้นะคะ ก็มีประมาณ 5-6 สีนะคะ ขึ้นอยู่เรียงรายก็สวยงามค่ะ เหมือนขึ้นอยู่ในป่าเลยนะคะ แต่ว่า เป็นการปลูกไว้ใน บล็อกนะคะ แต่ก็ปล่อยให้เกิดตามธรรมชาติ ซึ่งก็มีความสวยงาม ในรูปแบบของเขานะคะ ดอกไม้ไทย ยามที่เราพบเห็นไม่ว่าที่ไหนก็ตามนะคะทำให้ใจเราสดชื่นนะคะ มีความสุขนะคะไปในตัวค่ะ มีความสวยงามชมแล้วก็มีความ ชื่นใจเป็นอย่างมากเลยนะคะ คลิปนี้ฟนขอไว้เพียงเท่านี้ก่อนค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ